ดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้น โอ้ น้อง โดนเจ้าเหลืองอุยหุยแต่หัววันเลยพี่น้อง ใส่สวยด้วยครับผม สวัสดีครับผม พบกับผมไฉไลสายลุยอีกแล้วครับผม วันนี้ก็ จะยังพามาชมบรรยากาศการใส่เบ็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง ช่วงบ่ายๆครับ แต่ว่า จะเป็นเบ็ดโฟมครับวันนี้ เบ็ดโฟม เหยื่อไส้เดือนครับ มาลองดูสักคลิปครับพี่น้อง มาใส่ทิ้งไว้เราก็มาดูตอนเช้าทีเดียวเลยครับ มาดูสภาพหมายครับผม นี่แหละครับพี่น้องหมายของเรา ที่เราเคยมาใส่เหยื่อเขียด ไว้ตอนกลางวันเมื่อคลิปที่ผ่านมานี่แหละครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะลองเอาเบ็ดโฟมมาลองครับผม เป็นไส้เดือนคดกับไส้เดือนน้อยนะพี่น้อง หาไส้เดือนโตดไม่ได้ครับผม หาไส้เดือนใหญ่ไม่ได้ ก็เลย ไส้เดือนน้อยก็ไม่เป็นไรครับผม ใส่เสี่ยงๆไว้ คิดว่าน่าจะ พอมีปลาดุกปลาไหลนะครับ เห็นพุดๆอยู่ เป้าหมายของเราวันนี้คือปลาดุกกับปลาไหลนะครับผม ไปลุยกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะพี่น้องหลังแรกของเรา ใส่พันไว้กับต้นไม้นี่เลยครับ หลังแรกก็ใช้ไส้เดือนคดก่อนเลยครับผม ไส้เดือนคดตัวใหญ่ไปเลย เกาะไปเต็มตะขอเลยครับ พอเราไม่ได้มาดูกลางคืนเนาะ เผื่อเหยื่อมันหมด เรามาดูเช้าทีเดียวเลยครับ เราต้องไปทำงานวันนี้ เกาะไว้เลย หย่อนลงไปครับผม ไปแค่นี้พอแล้วมั้ง ไม่ไปไหนแล้วครับ ต้นไม้ล็อกไว้ โอเคครับผม เราไปครับผม ไว้พุ่มไม้นี่แหละพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่แหละ ไปไกลแล้วครับ เรียบร้อยครับผมหลังที่สอง ไปเริ่มขออนุญาตใส่ต่อกันนะพี่น้อง ทำเวลาครับผม อย่างไรก็มาไว้รุ่นกันตอนเช้าเลยครับ ครับพี่น้องหลังที่สองของเราอยู่นี่เลยครับ หลังแรกก็อยู่ตรงนั้นครับต้นกระถินนรงค์หน่อยๆนะ เราใส่ไปตามข้างๆเลยนะพี่น้องเราอ้อมกลับมาฝั่งนี้แหละครับผม เบ็ดโฟมประมาณ20กว่าอันเกือบ30อันนี่แหละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ต่อกันนะพี่น้อง ทำเวลาครับผมยังไงก็ไปพบกันรอบเช้าเลยครับผมตอบมากูเลย ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรครับผม จุดที่เราใส่เหยื่อเขียดไว้เมื่อนั้นครับ ที่ผมบอกว่าเห็นรอย ปลาใหญ่มันดิ้นตรงนี้นะครับ ที่ว่าปลาเล่นน้ำนะ ผมหาไม่เห็นครับพี่น้องโอ้เสียดายตัวยังใหญ่ ติดเบ็ดเราจริงๆด้วยครับ นี่ครับคันเบ็ดนี่ นี่เป็นแม่ลูกคอกตัวนั้นแหละพี่น้องโอ้หาไม่เห็นเนาะ จะลูกไปอยู่ยังไงดอกนี่ ลอยตุยเลยครับผม2 วันนะครับนี่ผมพัดมานี่ มาใส่นี่ กินไม่ลึกหรอกครับแต่ว่า มันไปไหนไม่ได้น้อยตอนมาหาไม่เห็นพี่น้องเอ้ย นี่มันดิ้นอยู่ตรงนี้ มันลากไปพายอยู่ตรงกอบัวผมก็ซ้าวหาแล้วนะแต่ว่าหาไม่เห็น ตอนผมมาไกลๆมันก็ไม่ยอมดิ้นอีกเนาะ เปื่อยมันเนาะพี่น้อง ประมาณเกือบถึงกิโลเลยครับนี่ประมาณ 7-8 ขีดแต่ปลาตัวนี้ ถือว่าใส่สวยอยู่ครับผม ถึงว่าเห็นมันดิ้นงงเองงงเอง ผมว่าแล้วต้องปลาติดเบ็ดว่าแต่มันเล่นน้ำ ตอนเรามาซาวหาไม่เห็นพี่น้อง จะได้ของครับ ตัวใหญ่นะ ไปได้ครับผม ที่ว่าเบ็ดหายคันหนึ่งเลยครับนี่ เห็นคืนแล้วครับนี่คันเบ็ดผมนี่ โชกุนจันยาวครับผม ถ้าผมเห็นผมก็จะปล่อยคืนอยู่เพราะมันมีลูกขอกวะนะ ผมหาไม่เห็นเนาะ ก็เลย ตุยทิ้งฟรีๆเลยครับ เสียดาย ไปเราใส่เบ็ดเราต่อดีกว่าครับผม ครับพี่น้อง ผมใส่คันตรงนู้นอยู่ตรงนู้นครับ พวกกระป๋องเหยื่อของขาวนะ ผมเห็นคันนี้มีดึงดินพี่น้อง มีดึงดึงดินดินครับ ควายก็มาเล่นน้ำเป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย มาเลาะอยู่เลาะข้างเบ็ดผมไหน ลำเบ็ดผมไปหมดแล้ววะ ดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้น โอ้ น้อง โดนเจ้าเหลืองอุยหุยแต่หัววันเลยพี่น้อง ใส่สวยด้วยครับผม ว่าแล้วมันต้องมีปลาดุกพี่น้อง ได้ไม่มีเวลามาดูกลางคืนนะพี่น้อง ไปทำงานครับ ใส่ทิ้งไว้ครับ แต่มาใส่ค่ำๆ มันก็จะดีพี่น้องเอ้ย ใส่สวยด้วยครับผม เต็มกำเปลี้ยครับ เหลืองอุยหุยครับผม หมานแล้วครับผม เก็บครับ ยังดักเบ็ดไม่แล้วเลย สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง พบกันที่หมายที่เราใส่เบ็ดโฟมไว้เมื่อวานนี่แหละครับ มองไปฝั่งนู้น โฟมอยู่ขาวกรุเลยครับ ไม่เห็นมีอาการยุบยาบยุบยาบ ไม่เห็นมึงเลย ไม่ใช่เหยื่อหมดตั้งแต่ค่ำแล้วนี่พี่น้อง ใส่ไว้ตั้งแต่บ่ายครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ พอมีแต้มให้เราไหม เบ็ดโฟมเหยื่อไส้เดือนครับผม หลังแรกก็อยู่ตรงนี้แหละพี่น้องนี่ ไกลนี่เลยครับ เอ้า รอยพันอยู่เด้พี่น้อง รอยดึงอยู่ครับ แต่ว่าเหยื่อก็ไม่หมดดีหรอกพี่น้องนี่ มีรอยคาบเหยื่ออยู่ครับ ไปเก็บครับผม ไป เดี๋ยวขออนุญาตดูไปเรื่อยๆ ครับผม ที่พอมีผลงานให้รับชมไหมวันนี้ คันนี้เหมือนโฟมจุ่มๆ ครับพี่น้อง เหมือนโฟมจุ่มๆ ครับ อย่าพี่น้อง ไม่หรอ โอ้ ดึงไปลึกแท้ โอ้ ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่พี่น้อง ไหนเป็นปลาไหลหรือเปล่าครับ ดึงยังไง ขนาดเบ็ดโฟมยังไม่อยู่เลย อ่ะ เก็บเบ็ดกันครับผม อึ๊บ เออ มือเดียวเลยพี่น้อง อาจจะยุบยับยุบยับจังหน่อยนะครับ คันตรงนี้ผมว่าผมหย่อนไหวอยู่นะ เบ็ดหายไปไหนครับ ผมจำได้ว่าผมใส่ไว้อยู่พี่น้อง นี่ปีกนก ผมจำปีกนกได้ แต่ว่าโฟมหายครับ ยามันอ่อนเลยนะพี่น้อง มันพันไม่ได้ดีครับ ไปทางไหนเนาะ เราลองซาวหามันครับพี่น้อง เจอแต่ไซนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ก่อนหน้านี้ก็เจอมาสองตัวแล้ว เขาก็ปลดปล่อยไปแล้วครับ คันนี้ก็เห็นรอยขาวๆนี่ครับ ติดต่อเนื่องเลยครับ สามสี่คันแล้วครับ แต่ไม่ได้ถ่ายชมครับ มันตัวหน่อย แต่ว่าตอนนี้ตุยแล้วครับ เรียบร้อย ได้ปลดปล่อยแล้วครับพี่น้อง นี่ ไป กูไปเลยครับ ไม่รู้จะมีแต่งามๆให้ดูไหม เจอแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย เป้าหมายของเรา โอ้ย หลับมืออีก ตะขอเบ็ด พัน ผูกพันไว้กับไอ้ตอไม้พี่น้อง พันยังไงของมันนี่ เรียบร้อยแล้วเลยครับ นี่พี่น้อง โอ้ ใส่อย่างงามเลยครับ นี่ครับผม เดี๋ยวคุยกับผม แต่ว่าจะเข้าไปยังไงหรอกพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย ตะขอเบ็ดปักมือ พันหลักใหม่ครับ เดี๋ยวนะพี่น้อง เราปลดปลาก่อนเลยครับ ตุยแล้วแหละ นี่ครับผม ของที่เราตามหามาแล้วครับ เราก็มาตามหา นี่แหละครับ ตัวเขานี่นะครับ ปลาดุกครับผม กับปลาไหล แต่ว่าเจอแต่ปลาช่อนน้อยครับ สามสี่ตัว เรียงกันมาเลยฝั่งนี้ แต่ว่าปลดไม่เอาแล้วครับ มันตุยครับ เลยปลดทิ้งหมดเลย นี่ แต่ตัวนี้ได้อยู่ครับผม นี่ กำเต็มกำเปลี้ยเลยพี่น้อง เก็บครับผม น้องอยากเก็บเบ็ดก่อน นี่เมื่อกี้พี่น้องปลาวิ่งออกไปตัวอย่างใหญ่ครับ จากพุ่มนี่ครับ วิ่งลงไปในลึกนู่น ใส่เบ็ดกินไม่ได้กินก็เอามองมาดักสละมั่งพี่น้องเลย แต่ว่าคันนี้มันมีดึงครับ เบ็ดไก่จะหมดแล้วพี่น้องแล้วอยู่สองอันเลยนี่แหละครับ อันหนึ่งหรือสองอันเนาะ มันมีดึงครับมันมีครึ่งน้ำอยู่แบบหยับ ใช่ไหมครับ โอ้ นี่ครับตัวเขานี่ มีใส่นี่เลย อ๋อปลดดูก่อนครับปลดได้ไหม กินลึกครับตัวนี้ เล็บโฟมเนาะอย่างว่าเลย อ๋อขนาดก็มียุบยาวยาวไปพี่น้องข้างหน้านะครับ เรียงหลังเลยเด้นี่นั่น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  แต่ว่าดึงไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ครับผม ดึงไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ครับ โอ้นี่ใส่สวยอยู่พี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับตัวนี้ ติดนิดเดียวด้วยเกือบจะไปแล้วพี่น้อง เกือบจะไปแล้ว เอาพอมีแต้มให้พี่น้องได้ดูเอาแล้วครับ นี่ถ้าผมเอารุ่นนี้มาหมดนี่ก็ได้หลายแต้มอยู่พี่น้อง ผมไม่เอาครับมันตุยแล้วก็ ปล่อยทิ้งเบิ่งให้เบิ่งครับ แต่ว่าตรงนี้สับใส่สวยครับนี่ นี่ ติดนิดเดียวพี่น้องเลยแต่ว่าได้เอาอยู่ครับโอ้เกือบไปแล้วพี่น้องนี่ แต่ขอเบ็ดรุดมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ แต่ติดอยู่ฝั่งนี้แหละ แต่ปลอดมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ เอา เก็บครับพี่น้อง เบ็ดได้อยู่ขั้นหนึ่งครับ นั่นแหละตรงนั้นแหละครับนะ ขั้นสุดท้าย ครับพี่น้อง นี่เราก็กูเบ็ดเสร็จแล้วครับผม โฟมของเราประมาณ30อันแล้วพี่น้อง30กว่าอันหน่อยครับ แต่ว่า มีดึงหายไปอันหนึ่งเลยครับผมหาไม่เห็นหรอกอันที่ ถ่ายชมเนี่ยตรงไอ้ปีกนกนะครับตรงขนนกนะ ผมจำได้ว่าผมใส่อยู่เพราะมันมีขนนกเป็นสัญลักษณ์อยู่ครับ ยามันอ่อนครับมันไม่พันมันดึงไปยังไงไม่รู้ผมซาวหาตรงนั้นเราก็ไม่เห็นครับ แล้วก็ มองดูก็ไม่มีโฟมลอยเลยพี่น้อง ก็เลยหาไม่เจอครับ ผลงานเราวันนี้ก็มีอยู่3แต้มครับพี่น้อง เป็นปลาดุกสวยอยู่แต้มหนึ่งครับตุ้ยครับผมเราก็ปลาช่อน2แต้มครับปลาช่อนกับแต้มงามครับตัวหนึ่ง แล้วก็ มันกินลึกครับก็เลยต้องเอาไปไม่งั้นก็ถ้าปลดไว้ก็ ไม่รอดคือเก่าครับเราก็ฝั่งนู่น กินเรียงหลังเลยครับ ตัวรุ่นนี้ ตุยปล่อยทิ้งปลดทิ้งอย่างเดียวครับไม่เอาเลย ก็ เหยื่อมันน่าจะหมดตั้งแต่หัวค่ำนะพี่น้องเพราะว่าเราไม่ได้มาเปลี่ยนเหยื่อกลางคืนเนาะ เอาเปลี่ยนเหยื่อไปกลางคืนเราน่าจะไม่รุ่นปลาดุกมากกว่านี้ครับผม เพราะวันนี้ภารกิจเรามาตามหาปลาดุกครับแต่ว่าเจอมาแต้มเดียวก็รอบมาตอนมาใส่อีกหนึ่งแต้มครับผม สรุปวันนี้เราก็ได้4 แต้มนะพี่น้องคลิปนี้ ก็ขออนุญาตลงสักหน่อยนะครับผม พอได้ตำน้ำพริกเลยครับผมไม่หมานมากดอกแต่ว่าก็พอแต่ ได้ตำน้ำพริกนัวอยู่ครับผม คลิปนี้ก็มีผลงานให้ชมเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณ พี่น้องและ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ยังไงก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาแล้วครับผมสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวให้ดูผลงานชัดๆอีกหนึ่งรอบครับผม นี่ครับพี่น้องผลงานของเราวันนี้ โอ้ปลาดุกนี่ใหญ่จริงพี่น้องเอ้ยทำไอ้ตุ้ยนี่งามเลยครับ มารอบบ่ายก็น่าจะเกือบรุ่นนี้เลยครับน้อยกว่านี้นิดนึงครับตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเมื่อวานอีก ช่อนก็ตัวงามครับผม